สวัสดีครับทุกคนนะครับ พบกับผมนะครับ เฒ่าบรรเทิงนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีเพลงใหม่ๆ มาฝากนะครับ เป็นเพลงที่กระผมได้ร้องเองนะครับ แต่งเองร้องเองนะครับ ชื่อเพลงก็คือ ฝากหัวใจให้ปูปลานะครับ ก็ชื่อเพลงก็อาจจะแปลกไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ารับรองว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายนะครับ มีความหมายนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองรับชมรับฟังได้นะครับ รักน้องจริงจึงต้องตามหา โอ้แม่ยาใจ อยู่แห่งไหนกันเล่า ฉันแสนเศร้าเฝ้ารอเธอ เธอลืมหมดแล้วหรือ ที่ริมทะเล ยืนมองเรือตังเก ส่งยิ้มให้กัน ลงเล่นน้ำทะเลจนแสบตา เธอส่งผ้าซับหน้ามาให้ฉัน วันนั้นฉันยังเก็บผ้าผืนนั้นเรื่อยมา ทุกวันใช้ซับน้ำตา รอเจ้าของผ้าคืนมา ทะเลเคยเริงร่า วันนี้ไร้ชีวา คลื่นกระทบหาดทราย คล้ายคนหลั่งน้ำตา คร่ำครวญหากัลยายอดชีวี ชีวิตนี้ขอมีแต่เธอ ฉันละเมอไม่เกรงใจหอยปูปลาที่แหวกว่ายไปมา ขอฝากหัวใจที่มันไร้ค่า ให้ปูปลาเอาไปรักษาให้ที เผื่อว่าคนดีนี้จะเห็นใจ ทะเลเคยเริงร่า วันนี้ไร้ซึ่งชีวา คลื่นกระทบหาดทราย คล้ายคนหลั่งน้ำตา คร่ำครวญหากัลยายอดชีวี ชีวิตนี้ขอมีแต่เธอ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เพลงนี้นะครับ ก็ถ้าว่าเพื่อนๆชอบนะครับ เพลงประเภท <laughs> ร้องเองแต่งเองนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ พบกันกับเพลงต่อไปนะครับ คราวหน้ารับรองก็จะพยายามแต่งมาให้ดีกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ